ครับทุกคนสำหรับมะเขือ อันนี้จะเป็นมะเขือม่วงนะครับ เป็นมะเขือลูกเล็กๆอะครับ ก็ กำลังงาม นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาหญ้าอะไร ก็ปล่อยเขาไปก่อน นะครับ ก็ กำลังเป็นดอกเต็มเลยครับทุกคน นะ แต่ว่ายังไม่ติดลูกนะ แต่ก็ที่ติดแล้วก็มีนะครับ ก็ เด็ดใบออกให้เขาก่อนนะครับ ก็เริ่มเริ่มที่จะเป็นดอกแล้วนะครับ บางต้นก็เริ่มเริ่มติดลูกแล้ว นะครับ ก็เยอะเลย ก็เนี่ยจะประมาณนี้แหละครับ ก็ต้นเสมอบ้างไม่เสมอบ้างเนาะ แต่ก็เป็นดอกทุกต้นแล้วนะครับ เห็นไหม <laughs> แต่หญ้ารกมากนะครับ หญ้าก็เป็นหญ้าปากควาย นะเนี่ยก็จะเป็นดอก เป็นดอกเต็มแล้วครับ เริ่มแล้ว อันนี้ก็ปลูกลงดินเลยนะ ไม่ได้ใส่กระถางไม่ได้อะไรนะครับ ก็ ใส่ดินไปเลยนะครับ เนี่ยเป็นดอกแล้วครับ แต่ว่า รอการติดลูก คือ อันนี้จะเป็นมะเขือม่วงอะเนาะ ดอกเขาก็จะสีม่วง ลูกเขาก็จะสีม่วง สีม่วงอมขาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มะเขือเปราะ พันหยกขาวนะครับ ต้นนี้เขาจะใหญ่ ปลูกพร้อมกันนะ ต้นจะแตกต่างกันมากเลยนะครับทุกคน ก็คือ อ่าต้นสีม่วงเขาหมด ผมก็เลยเอาสีขาวมาใส่เขาปรากฏว่า ต้นสีขาวเนี่ยหยกขาวเขาจะจะสวยมากนะ เนี่ยหยกขาวเขาจะติดลูกเร็วนะครับ เห็นไหม ติดลูกแล้ว แล้วก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ แปลงทางโน้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับหยกขาว คือผมปลูก ปลูกปริมาณเท่ากันนั่นแหละ แต่ว่า ผมสังเกตดูอ่ะตัวหยกขาวเขาจะ จะจะติดเร็ว จะติดเร็วแล้วก็ การเจริญเติบโตเขาจะเร็วกว่า จะเร็วกว่า จะเร็วกว่าอ่ามะเขือสีม่วงนะครับ จะเร็วกว่า นะครับ การเจริญเติบโตเขาจะเร็วกว่า ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ สมบูรณ์กว่านะ ทั้งๆที่ การให้อาหารการรดน้ำอะไรก็ประมาณเหมือนกัน แล้วก็ รู้สึกเขาจะจะแข็งแรงกว่าต้นสีม่วงนะครับ รู้สึกจะแข็งแรงกว่าสีม่วง สีม่วงเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ เหมือนกับ น้ำเขาเยอะเกินไปนี่สีม่วงก็จะแบบ อ่อนแอแล้ว นะครับ แต่ว่าแต่ว่าทั้งสองก็เป็นทรงพุ่มที่ที่สวยงามทั้งคู่นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ผลผลิตนะครับผมสำหรับมะเขือก็ผมปลูกอยู่สองสายพันธุ์ก็คือพันธุ์สีม่วงกับพันธุ์หยกขาวนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ